อ๋อคือคลองไทยนี้
นะฮะ ครับ
คลองไทยนี้เกิดขึ้นกับท่านสมัยที่ท่านรับเรื่องราวร้องทุกข์เหรอครับ
นะ ครับใช่
อ๋อ
ทำเรื่องปฏิรูปประเทศด้วย
อ๋อ
ครับคนก็มาบอกว่าแต่ผมเองผมทีแรกผมก็ไม่เชื่อนะ
ครับ
ว่าคลองไทยมันจะดีเมื่อคนมาบอกเยอะมากเนี่ย
ครับ
ผมก็เลยต้องไปศึกษา
ครับ
เมื่อศึกษาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันมีเอกสารของทางการวิจัยต่างประเทศ
ครับ ครับ
ในประเทศ
อือฮึ
และมีการศึกษาของสวปีสี่แปด
เป็นไปได้
นะครับเอ๊ะมันเป็นของไทยเนี่ย มีการพูดมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามร้อยห้าสิบปี
ครับ
พระมหากษัตริย์เนี่ย
อือฮึ
หลายพระองค์นะ
ครับ
ต้องการขุดคลองไทยอันที่สองก็คือ อดีตนายกรัฐมนตรีหลายท่านต้องการขุดคลองไทย
ครับ
อันที่สามก็คือบุคคลสำคัญของประเทศ เช่นประธาน
ครับ
สภาประธานองคมนตรี
อยากขุด
นะครับอยากขุดคลองไทยและบุคคลสำคัญอีกเยอะนะ
ถามว่าทำไมทำไม
อันที่สี่ นะ ครับ
ทำไมถึงไม่ได้ขุดอ่ะทุกคนคนไทยคงไทยคงจะถามตรงๆกันทุกคนนะฮะเรื่องคลองไทยทุกคนรู้จักกันมาตลอด
ครับครับ
แต่ทุกคนก็ถามคำเดียวว่าทำไมถึงไม่ขุด
ครับ
ทำไมถึงไม่ได้ขุดท่านมีอะไรจะตอบตรงนี้ครับ
ในคลองไทยเนี่ยที่พูดมานานแล้วเนี่ยในแต่ละจังหวะโอกาสแต่ละยุคสมัยเนี่ยนะ
อืม ครับ ครับ
มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ขุดไม่ได้ ไอ้ที่ขุดไม่ได้ปัจจุบันเนี่ยไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยที่ขุดไม่ได้เพราะว่าถ้าขุดคลองไทยเมื่อไหร่ ประเทศที่
ได้รับผลกระทบ
ได้รับผลกระทบโดยตรงเนี่ย
ครับ
เขาจะสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่าสี่ล้านล้าน
ครับ
อ่าแล้วก็ เขาก็พยายามที่จะไม่ไม่ให้เกิดคลองไทย
พยายามที่จะไม่ให้เกิดกองไทยคือคือเข้ามาหรือสกัดกั้นหรือยังไงวิธีการที่ที่
ไม่ให้เกิดคลองไทย ก็ ก็ไม่สามารถที่จะใช้อำนาจทางทหารได้ก็ต้องใช้วิธีการติดสินบน
ครับ
ติดสินบนคนในประเทศนี้นะ
ครับ
ก็ใครจะได้บ้าง
อืม
นะครับเรื่องเล่าก็กลายเป็นจริง
ครับ
นะครับก็มี
คือ ในฐานะ คนไทยทุกคนจะพูดเหมือนกัน
ครับ
พอคิดถึงเรื่องคลองไทยก็จะมีการ โยนเม็ดเงินจากบางจุดมาให้มันเงียบให้มันสงบให้มันสงบลง
ครับ
ให้จบเรื่องนี้ไปไม่ต้องคิดที่จะขุดเพราะจะส่งผลกระทบต่อรายได้ของเขาเนี่ยจริงไหมครับ
ครับครับครับ จริง ผมยืนยันจริง นะครับแต่ว่าสำหรับผม
อืม ครับ
กับกรรมาธิการและก็สสใน
ครับ
ปัจจุบันนี้ทั้งหมดห้าร้อยท่านเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ของเราไม่มี
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าเราจะไม่ยอมขายชาติ
ครับ
ถ้าเราขายชาติแล้วคลองไทยเกิดไม่ได้
นั่นเรามองว่าถ้าเกิดว่าคลองไทยเกิดขึ้นมา
ครับ
ส่งผลกระทบต่ออีกประเทศหนึ่งแน่นอนนะครับแน่นอนนะครับ
อ๋อแน่นอนนะแน่นอนแน่นอนครับ
การที่คนที่ประเทศนั้นจะเข้ามาหว่านเม็ดเงินลงมาหรือเข้ามาทำให้เกิดการหยุดโครงการเนี่ย
ครับ ครับ
ท่านท่านตอบผมว่ามันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริง
จริง จริง
แต่มันหลายยุคหลายสมัยมากเลยนะครับนั่นหมายถึงว่า
ครับก็ เขาวางแผนมาเป็นร้อยปี
ครับ
ถ้าเกิดว่าคลองไทยเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
เขาก็ต้องสูญเสียมหาศาล